ดูคุณนายตื่นสายสวยๆในตะกร้ากันนะคะ ซื้อตะกร้าร้าน 20 บาทมาแล้วก็เตรียมขวดน้ำค่ะ เอาเหล็กเผาไฟ อันนี้เป็นวัสดุที่มีอยู่ในบ้านเราง่ายๆนะคะ เพื่อที่จะเจาะรูขวดน้ำค่ะ เราจะได้เอาไปใส่ไว้ตรงตะกร้าเพื่อที่จะไว้สำหรับรดน้ำ เอามะพร้าวใส่ลงไปเพื่อที่ให้การระบายน้ำการถ่ายเทของอากาศดีขึ้นนะคะ แล้วก็เอาขวดน้ำใส่ลงไปตรงกลางค่ะ ตรงนี้เราสามารถเอาถุงพลาสติกใส่ไปก่อนได้นะคะ เพื่อไม่ให้น้ำหรือว่าดินเขาไหลออกมา ไปเด็ดไอ้คุณนายตื่นสายสารพัดสีมานะคะเพื่อนๆ เอามาหลายๆสี เพื่อความสวยงาม แล้วก็เสียบใส่ลงไปค่ะ อยากจะเสียบอะไรตรงไหนมุมไหนก็เสียบไปได้เลยค่ะ ออกมาแบบนี้ค่ะ เราทิ้งไว้ไม่เกิน2สัปดาห์นะคะ เราจะได้คุณนายตื่นสายสวยๆ ดูดีมีราคา แล้วที่สำคัญสวยงามมากๆด้วยค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือตะกร้าที่ทำเสร็จสมบูรณ์แล้วผ่านไปแล้ว2สัปดาห์นะคะ เขาก็จะสวยงามอย่างนี้ ตะกร้าเราก็เลือกรูปแบบที่เราชอบนะคะ จะเป็นสี่เหลี่ยม จะเป็นวงรี หรือว่าจะเป็นวงกลมอะไรก็แล้วแต่ที่เราชอบอะค่ะ เวลาเรารดน้ำเราก็ใส่ลงไปตรงกลางอะค่ะ ตรงที่เราเอาขวดน้ำเจาะรูไว้อะค่ะ แล้วน้ำเขาก็จะระบายออกไปทั้งหมด สวัสดีค่ะ